สวัสดีทุกท่านครับ คลิปนี้ถือเป็นคลิปแรกของนักเลง Forex นะครับ นักเลง Forex แปดแปดแปด นะครับ จริงๆแล้วตัวผมเองนี่เปิดสอนเกี่ยวกับตลาด Forex มาตั้งแต่ปี สองพันเก้า นะครับ มาจนถึง สองพันสิบหก นะครับ แล้วก็มาจนถึงปัจจุบันที่ค้นคว้าวิจัย ประสบความสำเร็จถึงขั้นสูงสุดครับ ถึงขั้นสูงสุด จนค้นพบนะครับ ค้นพบแผนผังดวงดาว แผนผังดวงดาวผีเสื้อนะครับ แผนผังดวงดาวผีเสื้อที่จะสามารถนำไปใช้งานได้เลยนะครับนำไปใช้งานได้เลย เมื่อท่านได้ดูแผนผังดวงดาวผีเสื้อแล้วท่านจะรู้นะครับ ท่านจะล่วงรู้อนาคตเลยนะครับ ว่าเทรนต่อไปที่ตลาด Forex ยูโรดอลลาร์จะขึ้นและลง เป็นไปตามรูปใดนะครับ ในช่วง สองพันเก้า ครับที่ทำการเปิดสอน เราก็จะมีการนำ ภาพของดวงดาวมาประกอบบนกระดานจานจักรราศีแบบนี้ครับ กระดานจานจักรราศีแบบนี้ ในช่วง สองพันเก้า นะครับ จนถึง สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบเอ็ด หรือ สองถึงสาม ปีเต็มครับ ที่นักลงทุนไหลมานะครับ ไหลมาจากกลุ่มกลุ่มงานสอน สามสี่ แสนของกลุ่ม กลุ่มการเงินนะครับ กลุ่มการเงินที่บอกเอ่อไปเรียนออปชั่นอเมริกา แล้วร่ำรวยเป็นอภิมหาเศรษฐี เป็น สิบ ล้าน ร้อยล้าน หมื่นล้านอะไรอย่างนั้นนะครับ ก็ไหลมาเรียน การคำนวณตลาด Forex กับผมนะครับ เพราะว่า หลายท่านที่เข้าไปเรียนในหลักสูตร การเงินระดับ สามสี่ แสน หรือหรือในระดับชั้นประถม ห้าหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น บางคนก็เรียนไปครึ่งๆกลางๆไปประมาณแสนกว่าบาท แต่ก็ไม่สามารถคำนวณวันเวลาขึ้นและลงของตลาด Forex ได้นะครับ ก็มาเรียนสูตรคำนวณวันเดือนปีเวลาที่ขึ้นลงของตลาด Forex จากผมนะครับ ในช่วง สองพันเก้า จนถึง สองพันสิบเอ็ด นะครับ หลังจากนั้นผมก็เปิดทำการสอนเป็นการส่วนตัวบนโลกโซเชียลมาโดยตลอด สอนระบบทางไกล ในกลุ่มปิดมาโดยตลอดนะครับ การสอนส่วนตัวผมก็จะมีการเดินทางไปสอนนะครับ สอนเป็นการส่วนตัวที่ฝั่งธนนะครับ ที่เดอะมอลล์ท่าพระ เดอะมอลล์บางแค เป็นเซ็นทรัลศาลายาและกลุ่มโฮมเมดร้านกาแฟ ชั้นหนึ่งหรือชั้นเลิศอะไรต่างๆนะครับ ที่ที่ท่านนักลงทุนได้นัดหมายกัน ผมก็เดินทางไปสอนนะครับ นี่ครับ มาวันนี้ผมจะขอแนะนำเกี่ยวกับหลักสูตรใหม่นะครับ หลักสูตรใหม่เกี่ยวกับแผนผังดวงดาวผีเสื้อนะครับ แผนผังดวงดาวผีเสื้อ ซึ่งทำการเปิดสอนนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เป็นแผนผังดวงดาวผีเสื้อนะครับ อันนี้เป็นแผนผังดวงดาวผีเสื้อ สองพันสิบเจ็ด นะครับ ช่วง ยี่สิบเก้า มกราคมถึง ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับ ซึ่งเป็นแผนผังดวงดาวผีเสื้อท่านอาจจะมองเห็นชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะครับ แผนผังเนี่ยครับที่จะบ่งบอกว่า เราสามารถล่วงรู้ว่าเทรนสัปดาห์ตลาด Forex จะขึ้นและลงอย่างไรออกมาเป็นกราฟแท่ง candlestick อย่างไรนะครับซึ่ง ทางด้านวิชาเทคนิคกว่าร้อยตัวหรือหนึ่งร้อยห้าสิบตัวไม่สามารถคำนวณได้ครับแต่ตำแหน่งดวงดาวเราสามารถคำนวณได้เพราะตำแหน่งดวงดาวได้มีตำแหน่งที่แน่นอนซึ่งองค์การนาซาได้คำนวณไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับผมได้จัดทำออกมาเป็นชีตนะครับนี่ครับชีตสองศูนย์หนึ่งเจ็ดก็จะมีแผนผังดวงดาวผีเสื้อนะครับ จนถึงปลายปีเลยครับจนถึงสามธันวาถึงยี่สิบเก้าธันวาสองศูนย์หนึ่งเจ็ดเลยครับ ผมจะมีแผนผังดวงดาวผีเสื้อนี้ให้ท่านตลอดทั้งปีสองศูนย์หนึ่งเจ็ดเลยนะครับเพื่อให้ท่าน นำไปทำกำไรในตลาด Forex ได้ทันทีเลยนะครับ ในการเรียนนะครับเราจะเรียนสูตรคำนวณ ย้อนกลับไปที่สองศูนย์หนึ่งหกนะครับ สองศูนย์หนึ่งห้านะครับและสองศูนย์หนึ่งสี่นะครับ เราจะเรียนย้อนกลับไปถึงสูตรและวิธีการคำนวณแผนผังดวงดาวผีเสื้อนะครับว่าเราได้แผนผังดวงดาวผีเสื้อนี้ มาอย่างไรนะครับเพื่อที่จะเพื่อที่ท่านที่ผู้มาเรียนนะครับจะสามารถคำนวณอนาคตต่อไปในปีสองศูนย์หนึ่งแปด สองศูนย์หนึ่งเก้า สองศูนย์สองศูนย์ สองศูนย์สองหนึ่ง และตลอดไปได้ตลอดชีวิตเลยนะครับ ในหลักสูตรที่เปิดสอนอยู่นะครับถ้าเป็นงานสอนส่วนตัวนะครับผมคิดราคาที่ สองหมื่นสี่พัน บาทนะครับก็เดินทางไปสอนท่านเป็นการส่วนตัวสามครั้งนะครับสามครั้งนะครับครั้งละสามชั่วโมงนะครับครั้งละสามชั่วโมงนะครับเดินทางไปสอนท่านที่กรุงเทพนะครับในช่วงวันเสาร์และอาทิตย์ถ้าเป็นวันจันทร์ถึงศุกร์ท่านสามารถเดินทางมาเรียนกับผมได้ที่กาญจนบุรีนะครับ ผมอยู่ที่กาญจนบุรีช่วงวันจันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์ผมเดินทางไปสอนที่กรุงเทพนะครับกรุงเทพเราก็สามารถนัดกันได้นะครับถ้าเป็นฝั่งฝั่งพระนครเราอาจจะนัดกันได้แถวบริเวณศูนย์การค้าสยามนะครับศูนย์หนังสือจุฬาสยามพารากอนร้านกาแฟซาบักหรืออะไรต่างๆตามที่ท่านชื่นชอบนะครับถ้าเป็นฝั่งธนก็เป็นเดอะมอลล์ท่าพระบางแคเซ็นทรัลศาลายาเซ็นทรัลเวสเกตอะไรอย่างนี้นะครับหรือร้านโฮมเมดอะไรต่างๆนะครับถ้าเป็นระบบทางไกลนะครับระบบทางไกลท่านสามารถสมัครเรียนกันเข้ามาได้ครับที่นักเลง Forex กลุ่มปิดนะครับเป็นกลุ่มปิดนักเลง Forex นะครับ งานสอนในระบบทางไกลผมคิดราคาท่านที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทท่านเรียนแล้วท่านคุ้มแน่นอนครับท่านคุ้มสุดคุ้มเลยครับเพราะท่านจะมีแผนผังซึ่งสามารถนำไปทำกำไรในตลาด Forex ได้ทันทีเลยนะครับติดต่อสมัครกันเข้ามาได้นะครับถ้าเป็นระบบทางไกลนะครับราคา หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับถ้าเป็นงานสอนส่วนตัวผมขอค่ารถท่านนะครับนิดนึงนะครับเป็น สองหมื่นสี่พัน บาทถ้วนนะครับ ติดต่อสมัครกันเข้ามาได้นะครับ การสมัครก็คือท่านโทรมาหาผม หรือไลน์มาสอบถามรายละเอียดการสมัครสั่งจ่ายเงินผ่านบัญชีธนาคารสามธนาคารคือกรุงเทพกสิกรไทยและไทยพาณิชย์นะครับ แจ้งชื่อที่อยู่ท่านมาผมส่งชุดตำราแผนผังดวงดาวผีเสื้อนะครับไปให้ท่านพร้อมชุดกระดานจานจักรราศีแล้วก็สูตรคำนวณไปให้ท่านนะครับ แล้วก็นัดหมายท่านเรียนนะครับ ถ้าเป็นการส่วนตัวก็ขอให้ท่านได้สมัครเรียนรับชุดตำราอ่านก่อนล่วงหน้าสักนิดนึงนะครับ แล้วก็นัดหมายวันเวลาเรียนกัน ส่วนเป็นระบบทางไกลท่านก็สมัครปุ๊บผมก็ส่งชุดตำราไปให้ท่าน ท่านสามารถเข้าสู่กลุ่มงานสอนได้ทันทีเลยนะครับ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ระบบทางไกล หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท งานสอนส่วนตัว สองหมื่นสี่พัน บาทนะครับ สมัครกันเข้ามาได้ครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม แปด หนึ่ง เก้า เก้า สาม หก ไลน์ ไอ ดี ผมนะครับ สาม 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 Kingdom ครับ แล้วไว้คุยกันต่อนะครับ